รถ Jazz ศูนย์แปด ไฟ เอ บี เอส กับไฟเบรกมือโชว์ เช็คโค้ดแล้วพบว่าเป็นที่ล้อหลัง เปลี่ยนเซ็นเซอร์ เอ บี เอส แล้วไฟหน้าปัดยังโชว์อยู่ต้องเช็คตรงไหนครับ เอ่อเปลี่ยน เช็คโค้ดแล้วเหรอฮะหลังขวาหลังขวาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไม่หายต้องดูนะครับว่าเป็นที่ตัวแม่ปั๊มหรือเปล่านะครับตัวแม่ปั๊ม เอ บี เอส หรือเปล่านะครับพวกนี้ต้องดูนะครับปี ศูนย์แปด ต้องใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์ในการตรวจสอบให้ละเอียดก่อนนะครับวัดสัญญาณต่อเนื่องดูนะครับทุกจุดนะครับที่ เอ บี เอส ลงนะครับ ดูสังเกตให้ดีก่อนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเฟือง นะครับเฟือง เอ บี เอส ของท่านเนี่ยต้องดูว่าท่านไปเปลี่ยนลูกปืนล้อมาเปล่าหรือไปถอดล้อมาต้องนับเฟืองด้วยนะครับว่าเฟืองที่จับสัญญาณของท่านน่ะ นะครับบางทีไปพบว่าไปเปลี่ยนลูกปืนล้อมาแล้วเปลี่ยนผิดรุ่นมาหรือเปลี่ยนอะไรเทียมมานะครับเฟืองที่จับสัญญาณเซ็นเซอร์นั้นสมมุติว่ามีอยู่ สี่สิบ เฟืองนะครับแต่กลายไปว่าเปลี่ยนไป สามสิบเก้า เฟืองมานะครับมันไม่ครบลูปมันมันก็เลยทำงานผิดพลาดนะครับอันนี้ต้องตรวจเช็คตรวจสอบดูก่อนหรืออาจจะเป็นเซ็นเซอร์อีกเส้นหนึ่งสกปรกก็ได้นะครับหรือเซ็นเซอร์ของท่านนั้น สัญญาณไม่ถึงก็เป็นครับอันนี้สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้นะครับสำหรับรถ Jazz ศูนย์แปดนะครับ